อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับว่าประเทศที่แสนรันทดและไร้แสงสว่างยังมีในบางประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศเกาหลีเหนือนั่นเองครับ และเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่ผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีใครกล้าไปอยู่ เพราะมันเต็มไปด้วยระบบการปกครองที่เผด็จการ ความยากจน การกดขี่ประชาชน ห้ามที่จะสงสัยและห้ามที่จะต่อต้าน ประเทศเกาหลีเหนือนั้นเปรียบเสมือนนรกทั้งเป็นก็ว่าได้เลยครับ เพราะสำหรับประชาชนทั่วไปในเกาหลีเหนือ ไม่มีหรอกครับคำว่าเสรีภาพสำหรับพวกเขา และวันนี้เองครับผมจะพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวของชีวิตชาวเกาหลีเหนือที่โคตรแสนจะรันทดกันครับ และหากคุณชอบที่ผมเล่าเรื่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หนีตายข้ามพรมแดน บางคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าทำไมชาวเกาหลีเหนือถึงต้องหนีออกนอกประเทศตัวเอง ต้องบอกก่อนครับว่าสำหรับพวกเราแล้วคำว่าเสรีภาพอาจจะเป็นแค่แนวคิด แต่สำหรับพวกเขาชาวเกาหลีเหนือมันคือคำต้องห้าม ในประเทศที่ห้ามพูดความจริง เป็นประเทศที่คนหิวโหย แต่ต้องแสร้งยิ้ม เป็นประเทศที่คนตายเพราะขโมยข้าว แต่คนมีอำนาจกลับได้กินอย่างราชา อิ่มหนำสำราญ และสาเหตุที่พวกเขาหนีก็เพราะพวกเขาอยากมีโอกาสได้มีชีวิตที่แท้จริง แต่การหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมาย แต่มันคืออาชญากรรมแห่งความทรยศแก่ชาติบ้านเมืองเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาจะถูกส่งกลับประเทศ และหากสาวเกาหลีเหนือที่ตั้งครรภ์กับคนจีน พวกเธอจะต้องถูกทรมาน ถูกบังคับให้ทำแท้ง ถูกส่งเข้าค่ายนรกตลอดชีวิต หรือถูกถึงขั้นที่ประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชนเลยครับ ส่วนเส้นทางที่ชาวเกาหลีเหนือใช้หนีก็มี 3 ทางหลักๆ 1. แม่น้ำยาลู แม่น้ำยาลูเป็นเส้นพรมแดนธรรมชาติที่ใกล้กับจีนมากที่สุด และถ้าข้ามแม่น้ำได้ พวกเขาก็จะข้ามไปถึงฝั่งเมืองตันตง อยู่ในมณฑลเหลียวหนิงของประเทศจีนทันที ในช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงที่มีคนหนีมากที่สุดครับ เพราะแม่น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง และทำให้การเดินทางข้ามแม่น้ำนั้นง่าย แม้ว่าจะอยู่ใกล้แต่ก็อันตรายใช้ได้เลยนะครับ เพราะมีทหารเกาหลีเหนือเฝ้าแน่นหนาตลอดแนวแม่น้ำเลย ถ้าถูกจับได้ขึ้นมา แน่นอนครับ จะต้องถูกส่งกลับและถูกลงโทษอย่างหนัก หรือแม้กระทั่งประหารชีวิต 2 ครับ ข้ามภูเขาไปจีน บางคนเลือกข้ามภูเขาแทนข้ามแม่น้ำเพราะกลัวทหารตรวจแม่น้ำ บอกเลยครับ เขตภูเขาเป็นเขตที่โคตรจะหนาวรกร้าง และยากลำบากสุดๆเลยล่ะครับ มีหลายเส้นทางลับๆ โดยใช้ไกด์นำทาง แต่ก็นั่นแหละครับ มีคนนำทางให้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่แพงเอามากๆ พอข้ามไปถึงฝั่งจีนได้แล้ว ส่วนใหญ่ยังต้องเดินในป่าต่อ หลีกเลี่ยงถนนสายหลักเพื่อหนีการจับกุมจากตำรวจจีน เพราะถ้าหากถูกตำรวจจีนจับได้แล้วก็ พวกเขาจะถูกส่งตัวกลับเกาหลีเหนือทันที และเรียกได้ว่าทุกอย่างที่ทำมาถือว่าสูญเปล่าทั้งหมดเลย แต่บางคนเองก็ไปไม่ถึงฝั่งครับ เพราะด้วยสภาพอากาศที่หนาว ถึงขั้นที่บางทีแข็งตายระหว่างทางก็มีครับ บ้างก็ขาดสารอาหาร ขาดน้ำตายระหว่างทาง บางเหตุการณ์คนหนีข้ามภูเขาแบบทั้งครอบครัว โดยต้องแบกเด็กเล็กข้ามหิมะที่มีขนาดลึกระดับเข่า หรือลุยหุบเขาในป่าลึกที่เสี่ยงอันตรายทั้งวัน 3 ครับ ผ่านพม่า ลาว และไทย ชาวเกาหลีเหนือที่หลบหนีจากเกาหลีเหนือ และไปยังประเทศไทย พวกเขาจะถูกส่งต่อไปยังเกาหลีใต้ ผ่านโครงการช่วยเหลือจากหน่วยงานหรือกลุ่มที่ช่วยให้พวกเขาได้รับการลี้ภัย เส้นทางนี้เป็นทางเลือกที่ชาวเกาหลีเหนือ หลายคนใช้เพื่อหลบหนีไปสู่ชีวิตใหม่ในเกาหลีใต้นั่นเองครับ แต่เมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากนรกแห่งเกาหลีเหนือมาได้ ก็ต้องเจอกับนรกอีกแบบหนึ่ง ชาวเกาหลีเหนือที่หลบหนีไปยังจีน ไม่มีสถานะ ถูกกฎหมายจีนถือว่าเป็นผู้อพยพที่ผิดกฎหมาย และผู้หญิงเกาหลีเหนือไม่น้อยครับ ถูกขายเป็นเจ้าสาว หรือเป็นโสเภณี บ้างก็ต้องอยู่อย่างระหวาดระแวง อยู่แบบหลบๆซ่อนๆ เพราะกลัวเจ้าหน้าที่จีนจับได้แล้วถูกส่งตัวกลับ แม้จะเสี่ยงตาย แต่ชาวเกาหลีเหนือหลายพันคนยังเลือกหนีออกมาในทุกๆปี คนที่หนีไปยังเกาหลีใต้ได้สำเร็จ บางคนก็กลายเป็นนักพูด นักเขียน เพื่อเล่าเรื่องราวให้โลกได้รับรู้ หนึ่งในนั้นครับ คือพักยอนมี พักยอนมี เธอเป็นหญิงสาวชาวเกาหลีเหนือ เธอเกิดในปี 1993 ที่เมืองเฮซาน จังหวัดฮัมกยองเหนือ อยู่ติดกับชายแดนจีน ครอบครัวของเธอครับ ถือว่าอยู่ในชนชั้นกลาง ค่อนข้างดีในมาตรฐานของเกาหลีเหนือ พ่อของเธอครับ เคยเป็นถึงเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ก็ดันหันไปทำธุรกิจค้าขายผิดกฎหมาย เช่น ค้าของเถื่อน และที่ทำไปก็เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ อย่างที่เรารู้ๆกันครับ ในเกาหลีเหนือเต็มไปด้วยความอดอยาก ความกลัวต่อรัฐบาล และการถูกควบคุมความคิดตั้งแต่เด็ก ตอนพักยอนมี เธออายุได้ 9 ขวบ พ่อของเธอก็ถูกจับกุมเพราะค้าขายผิดกฎหมาย และถูกส่งไปค่ายกักกัน นั่นทำให้ครอบครัวของเธอในตอนนั้นลำบากเป็นอย่างมาก จนแม่ของเธอครับตัดสินใจหนีออกนอกประเทศ เมื่อพักยอนมีเธอมีอายุได้ 13 ปี เธอและแม่ของเธอลักลอบข้ามพรมแดนไปยังจีน ผ่านแม่น้ำยาลู แต่เมื่อพวกเธอไปถึงจีน พวกเธอไม่ได้พบเจออิสรภาพ แต่กลับถูกแก๊งค้ามนุษย์จับตัวไป แม่ของเธอถูกข่มขืน และพักยอนมีเองก็ถูกคุกคามอย่างหนัก แม่ของเธอครับต้องยอมแต่งงานกับนายหน้าจีน เพื่อปกป้องลูกสาวของเธอเอาไว้ ช่วงเวลานั้นพักยอนมีถูกขายเป็นทาสในตลาดมนุษย์จีน หลังจากพวกเธอติดอยู่ในนั้นหลายปี พักยอนมีกับแม่ของเธอได้พบกลุ่มมิชชันนารีใต้ดินที่สามารถช่วยเหลือพวกเธอได้ ในปี 2009 ครับ เธอและแม่ของเธอได้แอบเดินเท้าไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ผ่านทะเลทรายโกบีในมองโกเลีย ท่ามกลางหิมะและอากาศที่แสนจะโคตรหนาว และในที่สุดครับ พวกเธอก็ไปขอลี้ภัยในสถานทูตเกาหลีใต้ในมองโกเลียได้สำเร็จ เด็กที่ไม่รู้จักคำว่าฝัน เด็กในเกาหลีเหนือครับ โตมากับภาพของผู้นำ ไม่ใช่ฮีโร่จากการ์ตูน หนังสือเรียนวิชาศีลธรรม เล่าเรื่องราวของคิมอิลซองและคิมจองอิลเท่านั้น โรงเรียนเปรียบเสมือนที่ล้างสมอง ไม่ใช่ที่เรียนรู้ ไม่มีวิชาให้เลือก ไม่มีศิลปะ ไม่มีวิชาวิทยาศาสตร์ในแบบที่ตั้งคำถามได้ ครูเปรียบเสมือนสายของรัฐ ถ้าเด็กพูดผิดอาจจะถูกตรวจสอบกันทั้งบ้านได้ แม้แต่ครูเองก็ไม่ใช่ safe zone ความฝันเดียวที่อนุญาตให้พูด คือโตขึ้นอยากเป็นทหารปกป้องผู้นำก็เท่านั้นแหละครับ เด็กเกาหลีเหนือครับต้องตื่นเช้ามาเคารพผู้นำก่อนเป็นอันดับแรก ทุกสัปดาห์มีรายงานพฤติกรรมเพื่อนในห้อง ใครสงสัยต้องแจ้ง เด็กบางคนเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบ เช่น แบกฟืน หาบน้ำ ไม่มีของเล่น ไม่มีมือถือ ไม่มีการ์ตูนจากต่างประเทศ ถ้าถูกจับได้ว่าดูอนิเมะญี่ปุ่น หรือดูซีรีส์เกาหลีใต้ จะถูกลงโทษ แม้แค่ถือแผ่นซีดีก็ต้องโดน ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของชาวเกาหลีเหนือ คือได้กินข้าวอิ่มในมื้อนั้น โรงเรียนมีอาหารกลางวัน แต่หลายครั้งเป็นแค่ข้าวต้มใส่เกลือเท่านั้น เด็กบางคนต้องหาแมลงหรือหญ้ามากินก่อนเข้าเรียนด้วยซ้ำครับ ถ้าพ่อแม่อยู่ในชนชั้นต่ำ เด็กอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการเรียนเลย ต้องไปช่วยทำไร่ทำนา เด็กคนหนึ่งเล่าว่า เวลาตอนกลางวันสิ่งที่เขาฝันคือไม่ใช่ของเล่น แต่คือข้าวผัดไข่ และเกมที่เด็กๆในเกาหลีเหนือเล่นกัน คือแกล้งเป็นทหาร หรือจับสายลับอเมริกา ไม่มีสวนสนุก ไม่มีเครื่องเล่น บางพื้นที่ชนบทเด็กเล็ก ๆ ไม่เคยเห็นรถยนต์เลยด้วยซ้ำ และถ้าใครแอบดู YouTube จากเกาหลีใต้ หรือฟังเพลง K-POP ที่แอบลักลอบเข้ามา ก็อาจจะถูกจับทั้งครอบครัว โตมาโดยไม่รู้ว่ามีโลกภายนอก ไม่มีอินเทอร์เน็ต เด็กส่วนใหญ่โตมาโดยเชื่อว่าเกาหลีเหนือคือประเทศที่ดีที่สุด บางคนรู้ความจริงก็ต่อเมื่อหนีออกมาได้แล้ว ความหิวคือเรื่องประจำวัน วิกฤตความอดอยากที่รัฐบาลพยายามซ่อน เด็กบางคนเกิดมาไม่ได้กินข้าวจริง ๆ เลย คนที่ได้กินข้าวก็เป็นคนในพรรค ส่วนคนธรรมดาได้แต่แป้งข้าวโพดบด เด็กบางคนกินน้ำเปล่าประทังชีวิตแทนข้าว บางบ้านต้มหญ้าผสมเกลือ และบอกลูกว่านี่คือซุปผัก ถ้าวันไหนมีมันฝรั่งหนึ่งหัว แม่จะหั่นให้ได้5คนได้กินกัน และบอกกับลูกว่าเรากินพอแล้ว ต้องบอกเลยครับว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือล้มเหลวในการจัดสรรอาหารเป็นอย่างมาก แต่ก็ดันโกหกว่าทุกคนอยู่ดีมีสุข ไม่มีระบบเกษตรที่พอเพียง คนต้องพึ่งตลาดมืดกัน คนที่ไม่ได้อยู่ในชนชั้นพิเศษ จะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้าวสารเลยด้วยซ้ำ ส่วนคนที่อยู่ไกลเมือง แทบจะไม่มีของกินกันเลย พ่อคนหนึ่งขโมยข้าวเพื่อเลี้ยงลูก สุดท้ายถูกประหารต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ย้อนกลับไปช่วงปีคศ 1990 ครับ ได้เกิดเหตุการณ์วิกฤตที่แสนสาหัส คนตายจากความอดอยากเป็นล้านคน บางหมู่บ้านไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว บางหมู่บ้านต้องกินแมว หนู หรือแม้แต่ศพมนุษย์เพื่อประทังชีวิต มีเรื่องเล่าน่าสะเทือนเรื่องหนึ่งได้เล่าว่า แม่คนหนึ่งต้องเลือกระหว่างลูกคนหนึ่ง ตายเพื่อให้ลูกอีกคนรอด ผู้หญิงคนหนึ่งเล่าว่าเธอกินศพพี่สาว เพราะไม่งั้นตัวเองก็จะตายเหมือนกัน ที่เกาหลีเหนือมีการขายลูกแลกข้าว มีการลักลอบขายลูกให้กับนายหน้าจีนเพื่อแลกข้าวสารไม่กี่กิโล แม่บางคนยอมขายลูกสาวอายุ 12 ปี ไปเป็นเจ้าสาวคนจีนแก่ๆ เหตุเดียวที่ทำแบบนั้นเพราะลูกของเธอพูดขึ้นมาว่าหนูไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้ เพราะหนูหิวอีกแล้ว ตลาดมืดในเกาหลีเหนือครับคือทางรอดเดียว ในเมืองเล็กๆ คนต้องพึ่งพาตลาดเถื่อน ผู้หญิงบางคนต้องขายตัวแลกกับข้าวหนึ่งถุง ถ้าถูกจับได้ว่าค้าขายโดยไม่มีใบอนุญาตอาจจะติดคุก ถูกซ้อม หรือถูกฆ่าได้เลย บางคนแลกหนังสือเรียนของลูกกับมันฝรั่งแค่2หัว เพื่อประทังชีวิต ถ้าเราซื่อสัตย์ตามกฎหมายครับ เราจะต้องตายแน่ๆ แต่ถ้าเราโกงก็เปรียบเสมือนอาชญากร เรามี2ทางเลือกครับ ตายแบบอด หรือเสี่ยงตายแบบลักขโมย ฉันคือนักโทษโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิด แค่สงสัยก็กลายเป็นนักโทษได้แล้ว ในเกาหลีเหนือไม่มีการพิจารณาคดีสำหรับคนธรรมดา คำว่าผิดขึ้นอยู่กับอารมณ์ของรัฐล้วนๆ แค่ไม่โค้งคำนับต่อรูปผู้นำหรือพูดขึ้นมาว่าข้าวไม่พอ ก็อาจจะถูกจับได้ เพราะมันมีระบบที่เรียกว่าสามชั่วโคตร ถ้าพ่อทำผิดลูกและหลานก็ต้องถูกลงโทษด้วย ลูกและหลานที่ไม่เคยทำผิด อาจจะถูกส่งเข้าค่ายแรงงาน เพราะระบบที่ตกถึงลูกและหลาน พ่อคนหนึ่งครับเคยแอบฟังข่าวจากเกาหลีใต้ และทำให้ลูกสาวอายุ 12 ของเขา ถูกส่งเข้าค่ายแรงงานด้วย ค่ายแรงงานคือค่ายนรกที่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึง ค่ายแรงงานนั้น เช่น แคมป์ 14 แคมป์ 22 แคมป์ 18 เป็นสถานที่ที่ไม่มีทางออก ไม่มีทางหนี ไม่มีวันหลุดพ้น ไม่มีวันได้กลับบ้าน นักโทษต้องทำงานวันละ 12 ถึง 16 ชั่วโมง และกินแค่ซุปน้ำเปล่าๆ กับข้าวโพดเละๆ และถ้าหากว่าใครอ่อนแรงหรือไม่มีแรงทำงาน อาจจะโดนซ้อมหรือโดนฆ่า หรือไม่ก็โดนปล่อยให้ตาย มีคนเคยเล่าว่า เขาเคยเห็นเพื่อนนักโทษถูกบังคับ ให้ฝังพ่อกับแม่ตัวเอง ค่ายแรงงานทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้หญิงมักจะถูกข่มขืนโดยเจ้าหน้าที่ ถ้าหากว่าพวกเธอตั้งท้องในค่าย ก็อาจจะถูกบังคับให้ทำแท้งหรือฆ่าลูกของเธอทันที นักโทษเด็กก็ต้องทำงานเหมือนผู้ใหญ่ เช่น ตัดไม้ ขุดหิน ที่ค่ายแรงงานนั้นมีห้องสอบสวนที่ไว้ทรมานนักโทษจนหมดสติ วิธีทรมานก็คือ มัดเป็นก้อน ห้อยตัวกลางอากาศ หรือกดหัวลงน้ำซ้ำๆ คนที่ถูกทรมานบางคนยอมสารภาพผิด แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม นั่นก็เพราะว่าอยากให้การทรมานหยุดลง ไม่มีชื่อ ไม่มีศพ ไม่มีใครถามถึง ถ้าคุณถูกจับเข้าค่ายกักกัน ชื่อของคุณจะหายไปจากระบบทันที ไม่มีใครในโลกภายนอกรู้ว่าคุณอยู่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีหลุมศพ ไม่มีงานศพ ไม่มีแม้แต่จะกล่าวลา รัฐยังคงปฏิเสธว่าค่ายแรงงานมีอยู่จริง แต่ภาพถ่ายจากดาวเทียมพิสูจน์ได้แล้วครับว่ามันมี หนึ่งในอดีตผู้รอดชีวิตพูดว่าค่ายแรงงานไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือนรกที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ด้วยกันเอง และนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจริง จากชินดงฮยอกที่เกิดในค่ายกักกันและหนีออกมาได้ เขาเกิดในค่ายแรงงาน และไม่เคยเห็นโลกภายนอก แม่ของเขาวางแผนหนี แต่ถูกจับได้ แล้วก็ถูกประหารต่อหน้าของเขา เขาถูกบังคับให้รายงานแม่ตัวเอง และต้องดูแม่ตัวเองถูกยิงต่อหน้าต่อตา เขาหนีออกมาได้ตอนโต และเขาก็ได้เล่าว่า ผมไม่เคยมีความฝัน เพราะในค่ายไม่มีใครกล้าที่จะฝัน ความรักคือสิ่งที่ต้องห้าม ชีวิตที่แค่รักผิดคน ก็พังทั้งครอบครัวได้เลย ในประเทศเกาหลีเหนือครับ รักไม่ใช่สิทธิ์ของทุกคน การแต่งงานในเกาหลีเหนือ ไม่ใช่เรื่องความรัก แต่คือการคัดเลือกทางการเมือง รัฐมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า ทรงบุญ นั่นก็คือชนชั้นตามสายเลือด แบ่งคนเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรก คนดีใกล้ชิดพรรค กลุ่ม 2 คนกลางประชาชนทั่วไป กลุ่มที่ 3 คนเลว ครอบครัวที่เคยมีประวัติไม่ดี ถ้าคุณเกิดมาในตระกูลที่ต้องสงสัย หรือเป็นศัตรูของรัฐ คุณจะไม่มีสิทธิ์แต่งงานกับคนชนชั้นสูงอย่างเด็ดขาด ถ้าคนดีไปรักกับคนเลว ครอบครัวทั้งสองฝ่ายอาจจะถูกสอบสวนและถูกลงโทษ ในเกาหลีเหนือครับ คุณเลือกไม่ได้หรอกครับว่าคุณจะได้รักใคร คุณเลือกได้แค่ว่าไม่ทำให้ครอบครัวของคุณถูกฆ่า ความรักต้องอยู่ในกรอบของรัฐบาล รัฐโปรโมทให้คนแต่งงานตามที่รัฐแนะนำ เช่น ผ่านการอนุมัติจากหัวหน้าพรรค มีค่ายอบรมสำหรับคู่รักที่อยากแต่งงาน แต่ต้องพิสูจน์ว่าทั้งคู่ซื่อสัตย์ต่อรัฐบาล และความรักที่ต่างเมือง เช่นอยู่กันคนละเมือง ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐซะก่อน และถ้าหากไม่ขออนุญาต แต่แอบรักกัน ก็จะถูกส่งไปค่ายแรงงาน หรืออาจจะหายสาบสูญไปได้เลย ความรักที่จบด้วยความตาย ผมมีเคสตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับฟัง เคสนี้หญิงสาวชนชั้นต่ำคนหนึ่ง แอบมีความรักกับนายทหารชนชั้นสูง และพวกเขาก็ถูกจับได้ รัฐเลยตัดสินว่าเป็นแผนการล่อลวงเจ้าหน้าที่รัฐ ทำให้เธอถูกจับและส่งเข้าค่ายแรงงาน พ่อแม่ของเธอก็ถูกส่งไปยังเขตต้องห้าม เป็นเขตที่ต้องทำงานตลอดชีวิต ส่วนฝ่ายชายถูกปลดออกจากตำแหน่ง และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาแค่รักกัน แต่ในดินแดนแห่งนี้ความรักคือการทรยศ ความรักแบบลับๆที่ต้องซ่อนแม้แต่เสียงของหัวใจ คู่รักบางคนครับต้องแอบนัดเจอกันในป่า หรือริมแม่น้ำที่ห่างจากสายตาของรัฐ ไม่มีการจับมือ ไม่มีการจูงแขน ไม่มีแม้กระทั่งรอยยิ้ม เพราะกล้องวงจรปิด และสายลับของรัฐบาลมีอยู่ทุกที่ ถ้าใครถูกจับได้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับอนุญาต จะถูกลากตัวไปสอบสวน และใช้การทรมาน เพื่อให้รับโทษ ในดินแดนที่มีความเงียบ ปลอดภัยกว่าความรัก การได้แค่สบสายตากันก็เสี่ยงพอๆกับเล่นกับไฟได้เลย ในเกาหลีเหนือไม่มีหรอกครับ หนังรัก ไม่มีเพลงรัก วรรณกรรมและสื่อทั้งหมด ต้องเน้นเรื่องความรักต่อผู้นำเท่านั้น ความรักที่แท้จริง คือเรื่องผิดที่กฎหมายไม่ให้มีที่ยืนในสังคม บางคนไม่เข้าใจคำว่ารักโรแมนติกหรอกครับ จนกระทั่งหนีออกมาได้ และได้รับรู้โลกภายนอกถึงจะได้รู้จัก เด็กสาวคนหนึ่งที่หนีออกมาได้ เธอได้เล่าว่าไม่เคยได้ยินคำว่าฉันรักเธอจากผู้ชายคนไหนเลยในชีวิต เพราะในเกาหลีเหนือคำว่ารักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการรักผู้นำเท่านั้น ตลาดมืดคือความหวัง เมื่อการทำผิดกฎหมายคือหนทางเดียวที่จะรอด ในประเทศที่ค้าขายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คนที่ยืนขายข้าวสารข้างถนนเปรียบเสมือนอาชญากร แต่สำหรับประชาชนแล้ว พวกเขาคือความหวังสุดท้ายที่รัฐไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ง่ายๆ ระบบเศรษฐกิจแบบรัฐคุมทุกอย่างล้มเหลว คนไม่มีของใช้ ไม่มีอาหาร รัฐแจกบันปันส่วนที่บางเดือนก็ไม่แจกอะไรเลย ความหิว ความหนาว และความจนทำให้คนต้องลุกขึ้นสู้ และฝ่าฝืนกฎหมายเพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอด ตลาดมืดจึงเกิดขึ้นโดยประชาชนกันเอง ไม่ใช่เพื่อหากำไรหรอกครับ แต่เพื่อความอยู่รอด ผู้หญิงคนหนึ่งได้เล่าว่าลูกของเธอเกือบจะตาย ถ้าเธอไม่แอบขายกิมจิริมทาง แค่ฟังก็หดหู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ในเกาหลีเหนือมีตลาดเงียบๆที่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึง ตลาดนั้นเรียกว่าจางมาดัง ตลาดลับที่คนทั่วไปรู้ แต่ไม่มีในเอกสารของรัฐ ขายทุกอย่างตั้งแต่ข้าวสาร ผงซักฟอก ไปจนถึงเสื้อผ้าและโทรศัพท์เถื่อน ไม่มีหรอกครับป้ายโฆษณา ไม่มีหรอกครับ เสียงดังในตลาด การซื้อขายทำแบบมองตาแล้วเข้าใจ เพราะเจ้าหน้าที่รัฐซุ่มจับตามองอยู่เสมอ ถ้าคุณถูกจับได้แล้วก็อาจถูกยึด โดนซ้อม หรืออาจโดนส่งเข้าค่ายแรงงานเลยก็ว่าได้ แม่ค้าพวกนี้พวกเขาเปรียบเสมือนนักสู้ที่กล้าท้าความตาย ผู้หญิงเกาหลีเหนือคือกระดูกสันหลังของตลาดมืด พวกเธอเสี่ยงขายของแม้รู้ว่ามันมีโทษหนัก บางคนเอาชีวิตเข้าแลก เดินทางเป็นร้อยกิโลเพื่อแลกของกับชาวจีน ขายของกันตอนกลางคืน ทำให้หลบสายตาเจ้าหน้าที่ได้ดีกว่าตอนกลางวัน แม่คนหนึ่งครับได้เล่าว่าถ้าเธอไม่ออกไปขาย ลูกเธอจะไม่มีอาหารในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ตลาดมืดแอบนำเข้ามา สิ่งนั้นเรียกว่าอิสระครับ เช่น หนังจากเกาหลีใต้ USB เพลง K-pop เสื้อผ้าสไตล์ตะวันตก ล้วนผ่านเข้ามาจากตลาดมืดทั้งนั้น วัยรุ่นบางคนเปิดคลิปแบล็คพิงค์แอบดูในบ้าน หนังสือจากโลกภายนอกที่ผ่านตลาดมืด และทำให้จุดไฟความคิดให้กับคนบางคน ว่าอยากจะหนี อยากจะสร้างความฝัน บางคนได้ฟังเพลงเกาหลีใต้ครั้งแรก ก็ทำให้หัวใจสั่น เพราะมันทำให้รู้ว่าโลกที่มีเสรีภาพมีอยู่จริง ตลาดมืดเป็นตลาดที่ไม่เคยตาย แม้รัฐบาลเกาหลีเหนือจะพยายามกวาดล้างกันอยู่ทุกวัน เช่น ยึดของ ปรับเงิน ขู่ฆ่า แต่ทุกครั้งที่ทำลายมัน มันก็กลับมาใหม่ เพราะความหวังของคนจนมันหยุดได้ไม่นานหรอกครับ ตลาดมืดคือหลักฐานว่าอุดมการณ์รัฐกำลังจะแพ้ แม้จะไม่มีใครกล้าออกมาพูดก็ตาม ถ้าคุณเดินไปในตลาดมืดเกาหลีเหนือ คุณจะไม่ได้ยินเสียงหัวเราะ แต่คุณจะได้เห็นสายตาที่ยังไม่ยอมแพ้ของพวกเขานั่นเองครับ ทุกคนลองจินตนาการตามผมดูนะครับ ว่าถ้าคุณเกิดมาในประเทศหนึ่ง ที่แค่นามสกุลของปู่คุณก็อาจจะทำให้คุณไม่มีสิทธิ์เรียน ไม่มีสิทธิ์ทำงานในเมือง ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะรักใคร หรือฝันถึงชีวิตดีๆ เลย เพราะระบบสามชั่วโคตร ที่แม้เราจะไม่ได้ทำอะไรผิดเอง แต่ก็ดันมาตกสู่เรา ตัวคุณยังไม่ได้เลือกอะไรเลย แต่ชีวิตของคุณก็ถูกเลือกเอาไว้แล้ว ถูกปิดตายด้วยระบบที่ชื่อว่า ซงบุญ ซงบุญมันไม่ได้อยู่ในกระดาษ มันไม่ได้อยู่ในข่าว แต่มันอยู่ในสายตาของคุณครู อยู่ในคำพูดของเจ้าหน้าที่ อยู่ในประตูที่ไม่เคยเปิดให้คนอย่างคุณ มันเปรียบเสมือนตราบาปที่ไม่มีวันลบได้ แม้คุณจะตั้งใจเรียน แม้คุณจะทำดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะสิ่งที่รัฐสนใจก็คือปู่ของคุณในอดีต มันไม่ใช่คุณในวันนี้ เมื่อรัฐแบ่งออกเป็นสามชั้น มันเลยทำให้คนกว่า 20 ล้านคนใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในกรง ที่กรงไม่ได้อยู่รอบตัว แต่มันอยู่ในใจ มันคือความรู้สึกที่ว่าฉันไม่มีวันได้ไปไกลกว่านี้ มันคือความจริงที่ว่าต่อให้ฉันพยายามไปก็เท่านั้น ในโลกที่ยังมีซงบุญอยู่ ความหวังคือสิ่งที่ต้องห้าม ในบางประเทศครับ การคาดหวังแค่กินข้าวให้อิ่ม นอนให้หลับยังเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่สำหรับประเทศนี้เลย และสำหรับเด็กบางคนในประเทศเกาหลีเหนือ ความฝันคือของที่เกิดมาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะนึกถึง ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปชีวิตที่โคตรแสนจะรันทดในเกาหลีเหนือ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ